สวัสดีครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการบรรยายในหัวข้อการนำ ไอ ซี ที มาบริหารองค์กรให้เกิดประสิทธิภาพ ซึ่งท่านวิทยากรที่ให้เกียรติมาบรรยายท่านนี้ ท่านเคยทำงานให้กับสายการบินควอนตัสที่ซิดนีย์ ออสเตรเลีย โดยทำงานที่ System Programming Department นอกจากนั้นท่านยังเคยเป็น Board of Director ของ ซิต้า ซึ่งเป็นองค์กรที่ให้บริการ ไอ ซี ที แก่สายการบินทั่วโลก จากนั้นท่านได้มาทำงานที่บริษัทการบินไทยในสายงาน ไอ ซี ที ทั้งทางด้าน Infrastructure และ Application Development ล่าสุดท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายปฏิบัติการและบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ ขอเรียนเชิญคุณสาโรจน์ ยุทธไตร ผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายงานบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับหัวข้อที่กำหนดมาให้นิดนึง เท่าที่ผมผมสังเกตเนี่ยหัวข้อที่ให้ผมมาเนี่ยยาวมาก อ่านแล้วผมก็จำไม่ได้ ผมก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนหัวข้อนิดนึงเป็น ไอ ซี ที เพื่อประสิทธิภาพองค์กรนะครับ ก่อนก่อนที่จะไปถึง เรื่องที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยก็อยากจะให้ดูหน้านี้นิดนึงถือโอกาสประชาสัมพันธ์หน่อย ตัวที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยคือเครื่องบิน เอ สามแปดศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งเรารับเข้ามาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องบินโดยสารที่ใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบันนะครับ จะให้ดูข้างล่างนิดนึงตอนตรงขวามือด้านล่าง โอเค เราจะเขียนไว้ว่า jump to ที จี ร้อย จะเล่าให้ฟังนิดนึงการบินไทยเนี่ยตั้งขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ คือปี สองพันห้าร้อยสาม เท่าที่ผมมองดูหน้าของผู้เข้าสัมมนาในห้องนี้เนี่ยน่าจะ ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเกิดหลังการบินไทย คือ ปี สองพันห้าร้อยสาม นะครับ เพราะฉะนั้นการบินไทยตั้งมานับถึงวันนี้เนี่ยก็ ห้าสิบสอง ปีแล้ว ห้าสิบสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเค ปัญหาก็คือเราชักเริ่มห่วงว่าการบินไทยเนี่ยจะอยู่ต่อไปได้อีกนานแค่ไหน เมื่อปี สอง ปีก่อนเนี่ยเราก็ระดมสมองกัน แล้วเราก็คิดว่าเราอยากจะให้บริษัทของเราเนี่ยอยู่ไปอีก จนกระทั่งถึง หนึ่งร้อย ปี อันนั้นก็คือที่มาของคำว่า jump to ที จี ร้อย ทำยังไงเราจะถึงอยู่ถึงอยู่ได้อยู่ไปได้ถึงอายุ หนึ่งร้อย ปี จะดำเนินงานไปตามปกติอย่างในอดีต ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไปไม่รอด ค่อยๆเดินก็อาจจะไม่ทัน เราก็เลยคิดว่าต้องจำอันนี้คือหน้านี้ในหน้าที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่ผมจะพูดเนี่ย ก็ กำหนดมาเอง หัวข้อนี้อาจจะเยอะ แต่ว่าอาจจะพูดไปแค่สัก สี่ห้า หัวข้อ เพราะว่าต้องเรียนนิดนึงที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ค่อยจะได้ทำ Presentation เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าเวลาเนี่ยจะจะมากจะน้อยก็เลยทำมาเผื่อ ถ้าเห็นถ้าเห็นสไลด์ที่ผมเตรียมมานี่อาจจะตกใจเกือบร้อยเกือบร้อยหน้า แต่ผมไม่คิดว่าจะพูดขนาดนั้นนะครับ ก็คงจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าปัจจุบันนี้เนี่ยในสายการบินเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไง ในส่วนของบริษัทที่ผมทำงานอยู่คือการบินไทยเนี่ยทิศทางองค์กรกลยุทธ์ธุรกิจเนี่ยจะเป็นยังไง คือคือในการบินไทยเนี่ย ไอ ที เนี่ยเรามองว่าเราต้อง support ธุรกิจ ทุกอย่างเนี่ยเราจะเริ่มจากธุรกิจ เริ่มจาก direction ของของบริษัทว่าจะไปทางไหนนะครับ ถึงถึงเอาเรื่องของทิศทางองค์กรแล้วก็กลยุทธ์ธุรกิจมาคุยก่อน หลังจากนั้นก็จะพูดถึงวิสัยทัศน์ภารกิจของฝ่าย ไอ ที สั้นๆ ต่อด้วยกลยุทธ์ทางด้าน ไอ ที ที่จะ support ธุรกิจ กระบวนการในการจัดทำแผน ไอ ที แล้วก็โครงการสำคัญที่กำลังดำเนินการอยู่ ระบบสารสนเทศที่สำคัญ ผมผมให้background นิดนึง ในการบินไทยเนี่ยตะกี้ที่ผมบอกว่าเราตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ เราเริ่มใช้คอมพิวเตอร์ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสอง คือ สอง ปีหลังจากที่ตั้งบริษัท โดยใช้ในการประมวลผลระบบบัญชีนะครับ แล้วก็ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ คืออีก สิบสอง ปีถัดมา เราเริ่มใช้ระบบสำรองที่นั่งผู้โดยสาร ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่ในสมัยนั้นเขาเรียกว่าออนไลน์ real time ระบบแรก ถ้านับอายุแล้วนะครับ ออนไลน์ real time ระบบนั้นเนี่ย หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึงวันนี้เนี่ยก็ประมาณ สี่สิบ ปี แล้วเชื่อหรือไม่โปรแกรมบางโปรแกรมที่เราเขียนเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยวันนี้มันยังใช้งานได้อยู่ ไม่เหมือนกับ P โปรแกรมบน พี ซี ยุคปัจจุบันพอเปลี่ยนเครื่องทีมันก็แทบจะใช้ไม่ได้นะครับ ปัญหาของเราก็เลยมีในการบินไทยเนี่ยเราจะมีระบบที่เก่ามาก อายุ สามสิบสี่สิบ ปี จนถึงระบบที่ใหม่มาก เทคโนโลยีหลากหลายทำยังไงถึงจะทำให้พวกนี้เชื่อมต่อกันได้ แล้วก็ตอบสนองธุรกิจ โอเคกลับมาเรื่องธุรกิจนิดนึงในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมการบินเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างจะ sensitive มีอะไรเกิดขึ้นในโลก มีอะไรเกิดขึ้นที่ไหนเราก็จะสะดุ้ง พนักงานนี่จะสะดุ้งเพราะว่า เพราะว่าพอเกิดเรื่องปุ๊บผู้โดยสารหายรายได้หดพอรายได้หดเนี่ยก็แปลว่าโบนัสอาจจะไม่มี นะครับที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสักเกือบสิบปีเนี่ยเราจะมีเรื่องช่วงแรกๆปีเว้นปีพอหลังๆนี่รู้สึกจะทุกปีบางปีนี่จะมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อปี สี่เจ็ดเนี่ยมีสึนามิเกิดที่ภูเก็ตจริงๆแล้วไม่ค่อยจะ Impact กับบริษัทมากมายนักนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีไข้หวัดนก ซึ่งค่อนข้างจะมีผลเพราะว่าผู้โดยสารเกิดอาการไม่อยากจะเดินทางไม่อยากไปอยู่ในที่แคบๆปี สองพันแปด เป็นปีแรกที่ การบินไทยรู้จักคำว่าขาดทุนหลังจากที่ดำเนินการกำไรมาตลอด สี่สิบ ปี เพราะว่า สถานการณ์การเมืองในประเทศทำให้มีกรณีปิดสนามบิน ในช่วงปลายปี ซึ่งซึ่งการปิดการที่สนามบินปิดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้สึกจะประมาณ เจ็ดแปด วัน แต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยผู้โดยสารก็หายไปเรียกว่าหดหายไปครึ่งหนึ่งใช้เวลาอีกพักใหญ่กว่าจะกลับมาแล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยเดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นเป็นช่วงที่ทำมาหากินช่วงทำเงินของการบินไทย คือการบินไทยเนี่ยในสิบสองเดือนไม่ใช่ว่าจะกำไรทุกเดือนบางเดือนอย่างช่วงช่วงหน้าฝนเนี่ยผู้โดยสารก็จะมีน้อย อพอช่วงปลายปีเนี่ยอากาศประเทศไทยดีที่ยุโรปเนี่ยอากาศหนาว พวกยุโรปเนี่ยก็จะหนีหนาวมาเที่ยวเมืองไทยเยอะเพราะฉะนั้นพอเกิดเรื่องปลายปีนี่ทางฝ่ายขายนี่อมยิ้มเลยไม่ต้องดิ้นรนทำยอดแล้วเพราะยังไงไงก็ไม่ถึง แล้วเราก็ขาดทุนในปีนั้นก็เลยเป็นปัญหาของบริษัทมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้หลังจากนั้นมา สองสาม ปีเนี่ยเราก็มีพยายามจะแก้ไขแต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์ซ้ำเติมมาอีกปีห้าสามเนี่ยก็มีสถานการณ์เสื้อแดง มีเหตุการณ์ที่นางเลิ้งซึ่งเป็น contact center ของเราตั้งอยู่ก็ แล้วก็สถานการณ์การเมืองในประเทศเนี่ยก็มีผลกับนักท่องเที่ยวที่จะมาประเทศไทย ลดลงไปอีกปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยต้นปีมีสึนามิที่ญี่ปุ่นผู้โดยสารทางด้านนั้นเนี่ยก็หายไป ทางด้านยุโรปก็มีปัญหาเศรษฐกิจมาตลอดจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้แล้วปิดท้ายปลายปีด้วยสถานการณ์น้ำท่วม ผมนั่งดูปฏิทินเนี่ยปีที่แล้วผมอยู่ที่บริษัทการบินไทยวันที่หกพฤศจิกายน สอง หนึ่งปีกับสองวันที่ผ่านมาเนี่ยหกพฤศจิกายนน้ำเริ่มทยอยเข้าบริษัทการบินไทย แล้ววันที่เจ็ด พฤศจิกายน น้ำก็เข้าควบคุมน้ำนี่ไม่ได้หมายถึงคุณชลาใสที่ไปเชิญผมมาพูดนะ น้ำ วันที่เจ็ดเนี่ยน้ำเข้าคุมทุกพื้นที่ในบริษัทการบินไทยการบินไทยเนี่ยสำนักงานใหญ่ถูกน้ำท่วมประมาณ เจ็ดแปด วัน แต่ว่าบริษัทการบินไทยได้รับผลกระทบมากกว่านั้นเพราะว่าน้ำท่วมมันทยอยเกิดตั้งแต่รอบนอกกรุงเทพเข้ามา เรามีปัญหามากมายนอกจากผู้โดยสารจะหดหายแล้วเนี่ย ลูกเรือนักบิน ส่วนหนึ่งเนี่ยติดอยู่ในบ้านออกมาบินไม่ได้ก็ปัญหาหนักเพราะฉะนั้นปีที่แล้วก็เป็นปีที่สองที่เราขาดทุน รูป ตรงนี้ก็คือหน้าบริษัทของผมเมื่อปีที่แล้วรู้สึกเวลาประมาณเนี้ยหนึ่งปี แล้วปีที่แล้วเนี่ยเดือน วันลอยกระทงผมจำได้วันที่สิบพฤศจิกาผมก็ลอยกระทงอยู่หน้าบริษัท โอเค สงสัยเวลาที่ให้ผมเนี่ยอาจจะน้อยไปหลายเท่าตัว โอเคสถานการณ์นะคือปัจจุบันนี้เนี่ยการดำเนินการธุรกิจการบินมีมีจะเรียกว่ามีปัญหามีอะไรต่ออะไรเยอะแยะ อันหนึ่งก็คือเรื่องเปิดน่านฟ้าเสรีทำให้มีคู่แข่งเข้ามามากมายนะครับในปัจจุบันนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆมากเครื่องบินรุ่นใหม่ออกมาเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพกินน้ำมันน้อยลง ก็จะทำให้สายการบินที่ใช้เครื่องบินใหม่ๆเนี่ยจะต้นทุนต่ำกว่านะครับ ในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยก็พยายามแข่งกันว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันสะดวกสบายกว่ากัน กว้างขวางกว่ากัน ในอดีตนะครับ คู่แข่งของการบินไทยเนี่ยคือสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านซ้ายมือ คือเป็นเรียกเป็นเขาเรียกว่าเป็น traditional full service carrier ก็คือสายการบินแห่งชาติในอดีต ตอนหลังเนี่ย Boeing กับ Airbus ทยอยปั๊มเครื่องบินออกมาจากโรงงานทุกวัน การตั้งสายการบินง่ายขึ้นก็มีคู่แข่งเข้ามามากขึ้นมากขึ้น รวมทั้งสุดท้ายเนี่ยวงสุดท้ายก็คือ low cost นะครับ ในตะวันออกกลางเนี่ยสายการบินใหญ่ๆสามสายเนี่ยก็พยายามจะตั้ง hub ซึ่งจะทำให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถบายพาสประเทศไทยเวลาจะลงไปออสเตรเลียหรือว่ากลับไปยุโรปนะครับ ทุกคนก็ทยอยสั่งซื้อเครื่องบินใหม่ๆมากมาย เราก็พยายามมองการตัวเลขอันนี้อาจจะไม่ถูกเพราะว่าผมเอาตัวเลขถูกถูกต้องปัจจุบันมาให้ไม่ได้บางส่วนเป็นความลับบริษัท แต่ว่าแค่ใช้ดู relative ว่าการบินไทยเนี่ย fleet เนี่ยมันเล็กแล้วก็การสั่งซื้อเนี่ย บางทีเราเห็นข่าวเยอะแต่ว่าข่าวซ้ำจริงๆแล้วเราซื้อได้น้อยมากถ้าเทียบกับคู่แข่งนะครับก็มันก็จะเป็นปัญหาในการแข่งขัน การปรับตัวของแต่ละสายการบินที่บินมาแถวนี้เนี่ยห้องโดยสารเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นนะครับอันนั้นก็คือปัญหาในการทำธุรกิจว่าปัจจุบันนี้เนี่ยธุรกิจทำได้ยากในอดีตเนี่ยเรานั่งเฉยๆก็คงจะมีกำไรในอนาคตถ้าเรานั่งเฉยๆเนี่ยก็คงไม่ถึง ที จี ร้อยนะครับเมื่อเมื่อปีสองปีก่อนเนี่ยเราก็เลยมานั่งระดมสมองกันกำหนดกลยุทธ์ธุรกิจเราก็ตั้ง vision ว่าเราอยากจะเป็นสายการบินที่ลูกค้าเลือกเป็นอันดับแรกให้บริการด้วยเสน่ห์ไทยนะครับ mission ก็เราก็คิดว่าเราจะสร้างคุณค่าให้กับลูกค้า generate high return on investment ทำไงผู้ถือหุ้นทุกปีประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะบ่น ว่า เงินปันผลน้อยมาก ปีที่แล้วก็ไม่จ่ายเพราะว่าเราขาดทุนนะครับพนักงานเนี่ยทำไงถึงจะให้พนักงานมีส่วนร่วมมากขึ้น สังคมเราก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับอุตสาหกรรมการบินเนี่ย generate คาร์บอนออกมามากนะครับ เมื่อปี สองพันแปด ที่ผมบอกว่าเราขาดทุนเนี่ยปีนั้นพอขาดทุนเราก็ตกใจมานั่งทำนั่งระดมสมองกันว่าทำยังไงเนี่ยบริษัทถึงจะกลับมาได้เราก็วางแผนมาว่าปี สองพันเก้า เนี่ยเราจะต้อง stabilize operation ทำยังไงเนี่ยไม่ให้ทรุดต่อไปประคองให้อยู่ให้ได้ปี สองพันสิบ build solid state solid foundation สร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง เพื่อที่ต่อไปในอนาคตเนี่ยบริษัทของเราเนี่ยจะได้เป็น strong and sustainable company ก็คือมีความแข็งแกร่งและยั่งยืนไม่ใช่แข็งแกร่งชั่วประเดี๋ยวประดาวนะครับอันนั้นคือจุดหมายของเราเราต้องการที่เป็น customer orient คือเน้นลูกค้า แข่งขันได้แล้วก็ dynamic คือปรับตัวได้คล่องนะครับ มันก็มาเป็นเป็นเป็นไปตามแผนจนกระทั่งปี สองพันสิบสอง พอน้ำท่วม พอน้ำมานี่กวาดอะไรต่ออะไรหลายอย่างหายไปเราก็ทรุดกลับมาเป็นเส้นที่สองทึบๆ ก็ต้องถอยกลับมาตั้งหลักใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะต้องมาดู business process ทำยังไงถึงจะปรับปรุงให้ operation มัน streamline ขึ้นทำให้การแข่งขันเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะกลับขึ้นไปจุดหมายที่เราคิดเอาไว้นะครับ เราก็มานั่งกำหนด business strategy ของบริษัทนะครับ เราเรียกว่า เอส หนึ่ง ถึง เอส เก้า แล้วก็เราคิดว่า ไอ ที เพิ่งจะถึงคำว่า ไอ ที นะฮะคุยมานาน เราก็คิดว่า ไอ ที เนี่ยเป็น component หนึ่งที่สำคัญในการดำเนินการธุรกิจที่จะช่วยให้บริษัทประสบความสำเร็จได้ เราก็กำหนด ไอ ที เนี่ยเป็นแผนกลยุทธ์กลุ่มหนึ่งอยู่ในแผนกลยุทธ์ทั้ง เก้า กลุ่มนะครับ เก้า กลุ่มเนี่ย เอส หนึ่ง ก็คือ Corporate Portfolio อันที่ สอง ก็คือ Customer Value Strategy ทำไงถึงจะให้บริการลูกค้าได้ดี อันที่ สาม ก็คือแผนแผนกลยุทธ์ Route Network and Fleet Strategy ฝูงบินของเราเนี่ยควรจะเป็นยังไง ควรจะบินเส้นทางไหน อันที่ สี่ Commercial Strategy จะขายยังไง ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ เอส เจ็ด Strategic Cost Management ทำยังไงเนี่ยเราถึงจะมีต้นทุนที่แข่งขันได้นะครับ เอส แปด Human Capital นะครับ อันนี้เราเราวางกันมาเมื่อสัก สองถึงสาม ปีก่อน ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ยังใช้อันนี้เป็นเป็นกลยุทธ์ในการดำเนินการ แต่ว่าคิดว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนบ้างนะครับในส่วนของ ไอ ที ไอ ที ก็ไม่มีอะไรบ้าง เราก็อยากจะเป็นผู้นำในการให้บริการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่เป็นเลิศเพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ การดำเนินธุรกิจของบริษัทในเชิงรุก ภารกิจของเราก็คือเพื่อเพิ่มศักยภาพการดำเนินธุรกิจของบริษัท ให้บริการลูกค้าลูกค้าในที่นี้เนี่ยก็คือ user ในบริษัทด้วยนวัตกรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศแบบบูรณาการนะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบก็ไม่มีอะไรก็ธรรมดาธรรมดานะครับ เดี๋ยวขอข้ามไป ขอต่อเรื่องกลยุทธ์นิดนึงมาถึง เอส หก คือกลยุทธ์เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ แล้วก็แผนงาน อย่างที่ผมเรียนว่าทางบริษัทได้เห็นความสำคัญของ ไอ ที ก็เลยกำหนดกลยุทธ์ขึ้นมา กลุ่มหนึ่ง โดยที่ เอส หก เนี่ย ไอ ที Strategy เนี่ยเราคิดว่า ไอ ที เนี่ยมีส่วนในการสนับสนุนธุรกิจของบริษัทให้สามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืน โดยที่เราพูดถึง สามคำคือ build growth competitive ทำไงถึงจะ build ถึงจะสร้างธุรกิจใหม่ๆได้ ทำไงถึงจะทำให้ธุรกิจโตต่อไปได้ และก็ทำยังไงถึงจะให้สามารถแข่งขันได้นะครับ ไอ ที Strategy เนี่ยแผนกลยุทธ์ของเราเนี่ยเราก็ออกมา ห้า อันข้างล่างอาจจะอ่านยากนิดหนึ่ง ก็คือ ไอ ที Sourcing for Sufficient and Higher Skill Staff ก็คือพนักงานของเราตอนนี้เนี่ยทางด้าน ไอ ที เนี่ยมีไม่พอที่จะทำงานและอีกแล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่าเราใช้ระบบมานานแล้วตั้งแต่ สี่ถึงห้าสิบ ปีก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีพนักงานส่วนหนึ่งที่มีความรู้เป็นเลิศในด้าน mainframe ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยมันมันก็เหมือนกับคนละโลกกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เราก็มีอันที่สองก็คือ build ไอ ที competency คือทำยังไงเนี่ยเราถึงจะปรับพนักงานของเราจาก mainframe ความรู้ทางด้าน mainframe เนี่ยมาให้มีความรู้ความชำนาญในด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ ก็ต้องสร้างต้องต้องต้องสร้างขึ้นมาต้องมีการอบรม อันที่ สาม ก็คือ create enterprise architecture อย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าบริษัทการบินไทยเนี่ยมีเทคโนโลยีตั้งแต่เก่าสุด จนกระทั่งถึงใหม่สุด สถาปัตยกรรมที่มีเนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามันทยอยเกิดบางทีก็control ไม่ได้ในอดีตมันมีมากมายทำไงเนี่ยเราถึงจะมาสร้าง blueprint ว่าต่อไปเนี่ยระบบของเราในอนาคตควรจะเป็นไงเพื่อที่ให้ดูแลง่าย แล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรต่ออะไรง่ายนะครับ ก็คือก็เลยเป็นอันที่ สาม create enterprise architecture อันที่ สี่ ก็คือ process กระบวนการในการบริหาร ไอ ที ของเราเนี่ยทำยังไงเนี่ยถึงจะปรับปรุงให้มันให้บริการได้เร็วขึ้นได้ เราก็มานั่งคิดมีอะไรที่จะต้องทำบ้าง สุดท้าย flexible ไอ ที solution เราพยายามจะปรับเปลี่ยนระบบงานใหญ่ ๆ ระบบงานหลักของเรานะครับ อย่างระบบสำรองที่นั่งผู้โดยสารเนี่ยซึ่งเป็น mainframe base เราจะปรับมาใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ ระบบ อาร์ โอ พี ระบบสะสมไมล์ซึ่งเป็นอะไรที่ยึดโยงลูกค้าไว้กับเราเนี่ยก็เป็น mainframe base เราก็คิดว่าจะปรับเปลี่ยนทั้งหมด เรียกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรามี mainframe สาม ตัวอยู่ในบริษัทเรา ใน สอง ปีข้างหน้าเนี่ยเราคิดว่าเราเราจะเลิกใช้ mainframe บอร์ดกรรมการของบริษัทเนี่ยสั่งผมเมื่อสองเมื่อเมื่อเมื่อปีกว่ามาแล้วว่าให้เลิกภายในปีหน้า แต่ผมบอกว่าไม่ไหว ปีสองปีถัดจากนี้ก็ไม่รู้จะไหวไหมอันนั้นคือคือจุดประสงค์ของเรานะครับ จะปรับเปลี่ยนเทคโนโลยี อันนี้ก็คือ detail ของที่ผมพูดมาตะกี้นี้ ไอ ที Sourcing Professional Reskill Enterprise Architecture Process Improvement แล้วก็ Flexible ไอ ที Solution จะเห็นคำว่าระบบที่สนับสนุนทางด้าน cargo เราก็จะเปลี่ยนใหม่ เรามีระบบ Cloud Computing จะ implement implement ใช้งานภายในนะครับ e-collaboration Data Warehouse โอเคก็เป็นอีกหน้าหนึ่งที่ขยายความตะกี้นี้ทั้งทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเราคิดว่าเราจะใช้ Enterprise Architecture เนี่ยเป็นฐานในการออกแบบระบบต่อไปในอนาคต โดยที่ People Process Technology เนี่ยควรจะ move ไปด้วยกันนะครับ รูปนี้นี่ทางซ้ายมือเนี่ยคือระบบในปัจจุบันที่เรามีอยู่ ซึ่งมันเกิดต่างกรรมต่างวาระกัน Royal ดี ซี เอส อันนั้นคือระบบสำรองที่นั่งกับระบบเช็คอินนะครับ ซึ่งอายุของมันเนี่ยสามสี่สิบปี ตัวสำรองที่นั่งผู้โดยสารเนี่ยสี่สิบ ปี เรามีการปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ แต่ด้วยความที่ foundation ของมันเนี่ยเป็นเทคโนโลยีเมื่อ สี่สิบ ปีเนี่ยบางจุดเนี่ยมันก็เปลี่ยนยากเปลี่ยนลำบากนะครับ ตัวอื่น Orchid Orchid เป็นชื่อระบบ cargo ของเราปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ กว่าปี อย่างที่ผมเรียนว่ามันทยอยเกิดต่างกรรมต่างวาระพอเกิดปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องพยายามเชื่อมโยงระบบพวกนี้เข้าด้วยกัน เราค่อยๆเชื่อม จนนัวเนียไปหมด เพราะว่าทุกอย่างมันต้องลิงก์ถึงกัน ระบบสำรองที่นั่งต้องส่งข้อมูลไปให้ระบบบัญชีได้ ส่งไปให้ระบบ อาร์ โอ พี ระบบสะสมไมล์ได้ทั้งหมด มันก็เลยทำให้เส้นทางด้านซ้ายมือเนี่ยยุ่ง ปัญหาเราก็คือเรากำลังจะเลิกระบบพวกนี้เกือบหมด โดยไปใช้ระบบใหม่ replace ด้วยทางฝั่งขวามือ ในเวลาประมาณ สองสาม ปีทำยังไงเราจะวางแผน จะติดตั้งระบบไหนก่อน จะโยกย้ายข้อมูลจากไอ้ระบบเก่าที่อยู่ทางซ้ายมือมาทางขวามือยังไง เราก็มานั่งวางแผนกันว่าจะระบบไหนจะเข้ามาเมื่อไหร่อันนี้นะก็พยายามจะเขียนเป็นโมเดลมาว่าตัวไหนจะเข้าเมื่อไหร่ไอ้เส้นที่ลากต่อเส้นเดิมเนี่ยจะมาเส้นใหม่ยังไง แค่แค่ให้ดู complexity จริง ๆ ระบบเรามีมากกว่าที่โชว์นะครับ แล้วก็ mainframe mainframe เราคิดว่าเราอาจจะต้องต่อสัญญาอีกปีหนึ่งนะครับ อันนั้นคืองานของผม ถ้าผมทำงานก็คงไม่ได้ออกมาคุยอะไรต่ออะไรสักเท่าไหร่ อันนี้รูปที่ simplify เราคิดว่าเราจะมีตัวหนึ่งเรียกว่า application integration platform เป็น middleware ที่จะ connect ระบบต่างๆ ระบบใหญ่ๆ ข้างบนเนี่ย Revenue Management System อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ดี ดับเบิลยู เอส ก็ Data Warehouse New อาร์ โอ พี เอส เอ พี ดี อี เอส เอ พี นี่เราเพิ่งจะ cut over module ของระบบการของฝ่ายการเงินการบัญชีไปเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับ เป็นตัวแรกที่เรา move ออกจาก mainframe ตัวหมายถึงตัวใหญ่นะครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นระบบที่เราจะ maintain จะ implement อยู่ในบริษัทต่อไป ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นระบบที่เราคิดว่าเราไม่อยากจะทำและไปใช้บริการข้างนอกดีกว่า แอล ที เอ นี่คือระบบสำรองที่นั่งผู้โดยสารระบบเช็คอิน คิดว่าจะไปใช้ข้างนอก พี อาร์ เอ Passenger Revenue Accounting ระบบการบัญชีบัญชีรายได้ ระบบ cargo ระบบทัวร์ข้างล่างนะครับ ตัวใหญ่ ๆ ที่เป็นตัวทำมาหากินหลักของเราเนี่ยข้างล่างเนี่ยเราจะไปใช้บริการข้างนอก โดยที่ลิงก์ทั้งหมดเนี่ยจะต่อผ่าน เอ ไอ พี Application Integration Platform ไอ ที Roadmap ของเราเนี่ยพอขยายไปให้ละเอียดขึ้นอีกนิดหนึ่งเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มของระบบที่เกี่ยวกับการให้บริการผู้โดยสารและก็การขายนะครับ เราก็วาดแผนไว้ ผมผมขอขออนุญาตไม่อ่านนะ จริง ๆ ในนี้มันก็จะบอกว่าประโยชน์คร่าวๆ คืออะไรจะทำเมื่อไหร่ status เป็นยังไง สีแดงก็แปลว่าเริ่ม delay นิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ สีเขียวก็แปลว่า on track อันนี้กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นระบบคล้ายๆ back office ก็คือระบบ อี อาร์ พี ระบบ Finance Human Resource เราก็คิดว่าเรามีแผนที่จะทำนะครับ กลุ่มที่ สาม e-collaboration e-collaboration ก็คือการติดต่อสื่อสาร การแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรต่ออะไรภายในนะครับ เราก็กำลังจะเปลี่ยนระบบ mail system ใหม่ เราสร้างระบบ knowledge management เสร็จไปแล้วตอนนี้ก็แค่ทยอยหาความ คือการบินไทยอย่างที่ผมเรียนว่าเราตั้งมาเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีแล้ว รุ่นบุกเบิก พนักงานรุ่นบุกเบิกของเราเนี่ยก็เกษียณไปหมดแล้ว รุ่นถัดมาเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นรุ่นขยายบริษัท รุ่นขยายธุรกิจทำให้บริษัทเติบโต ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีความสำคัญมาก เพราะว่าเป็นคนที่รู้ process ปรับ process ทำอะไรต่ออะไรทุกอย่าง จนกระทั่งบริษัทเนี่ยอยู่มาได้ถึงปัจจุบันนี้ รุ่นนี้เนี่ยก็กำลังจะทยอยเกษียณ รุ่นถัดมาเนี่ยเป็นรุ่นที่เข้ามาบริษัทคล้ายๆ บริษัทสบายๆแล้ว เราก็นั่งมองเห็นปัญหาของบริษัทว่าถ้ารุ่นหนึ่งรุ่นสองไปเนี่ยรุ่นสามเนี่ย มาตอนที่สบายแล้วไม่ได้ดูไม่รู้ว่าปัญหาเป็นยังไง ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้ว process เนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหา เราก็เลยพยายามจะสร้างระบบ knowledge management อยากจะให้ท่านผู้อาวุโสเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ มาเขียนอะไรต่ออะไรเก็บไว้ให้ลูกหลานอ่าน ว่าในอนาคตเนี่ยลูกหลานจะได้รู้ว่า รุ่นพี่ทำอะไรถูกทำอะไรผิดมาจะแก้ไขยังไง อันนั้นก็คือที่มาของ knowledge management นะครับ เรื่อง Unified Communication ปีที่แล้วน้ำท่วม น้ำท่วมเนี่ยเราอย่างที่ผมเรียนว่าบริษัทเนี่ยท่วมอยู่แค่อาทิตย์กว่าๆแต่ว่าพนักงานติดอยู่ในบ้านเป็นเดือน มีแผนกหนึ่งของผม สิบเอ็ด คนมาทำงานได้หนึ่งคน เพราะหนึ่งคนนั้นอยู่บางพลีอีกสิบคนอยู่ลำลูกกา ทำยังไงถึงจะติดต่อกันได้ทำยังไงถึงจะ สื่อสารกันได้ทำไงถึงจะทำงานได้จากที่บ้าน ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ใช้โหมดนั้นเพียงแต่ว่า capacity มันไม่เพียงพอนะครับเราเราก็มองอยู่อันนี้ในส่วนของการใช้งานภายในนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ infrastructure ทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องเตรียมไว้ทำไงสามเรื่องข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องเตรียม infrastructure ทั้งเรื่อง security เรื่องอะไรต่ออะไร อันนี้ก็คือกลุ่มที่เราคิดไว้ คร่าวๆก็คือเรื่อง ไอ ที เนี่ยเราก็ต่อยอดมาจากแผนธุรกิจ จากแผนธุรกิจจะทำอะไรเนี่ยเราก็มาวางแผน ไอ ที ต่อนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการภายในในการแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมารีวิวแผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ จะเอา Input จากทั้ง Business จาก ไอ ที Business คิดจะทำอะไร ไอ ที มี constraint อะไร มีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรนะจะผ่าน การรีวิวผ่านเวิร์กช็อปอะไรต่ออะไรจนกระทั่ง สุดท้ายมาถึงทางด้านนี้ ยาวมาก ครบปีพอดี พอเสร็จ Final ไอ ที Master Plan นะครับ เราก็จะส่งให้ เอส เอส ซี เอส เอส ซี นี่คือคณะกรรมการกลยุทธ์ของบริษัท พิจารณาให้ความเห็นชอบ แล้วก็เสนอกรรมการบริษัทอีกครั้งหนึ่ง พอกรรมการบริษัท approve ตอนปลายปีเนี่ยก็จะเป็นแผนแม่บท แผนแม่บทของเราเนี่ยใน ไอ ที เนี่ยเราจะมีโครงการเยอะเป็นร้อยนะครับ ที่ผมเอามาพูดเฉพาะตัวใหญ่ๆ แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยเราจะ communicate กลับไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อันนี้คือกระบวนการคร่าวๆในการทำ Master Plan ของเรานะครับ เออ อีกนานไม่เอ่ย ผมผมไปเรื่อยๆนะ ถ้าหมดเวลาเมื่อไหร่เนี่ยผมผมเลิกได้เลย เพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยแค่แชร์ให้ฟังโครงการ ไอ ที สำคัญที่เรากำลังจะทำอยู่นะครับ New Cargo ไอ ที System ก็เริ่มไปแล้ว e-collaboration ก็ทยอยทำไปเรื่อยๆ เรามีทาง e สารบัญมี ตะกี้ผมพูดถึงอะไรใน e-collaboration มีเมล มีอะไรต่ออะไรนะครับ New Loyalty System เราก็หาระบบใหม่ได้แล้วกำลังอยู่ในช่วง ติดตั้งนะครับ Thai Star Common Platform ชื่อชื่อบุคคลภายนอกฟังแล้วคงไม่เข้าใจ ก็คือระบบสำรองที่นั่งผู้โดยสารเช็คอินผู้โดยสารนะครับ เอส เอ พี เอส เอ พี ก็ทยอยทำไป Finance เสร็จแล้ว Accounting เสร็จแล้วนะครับ Data Warehouse Cloud Computing เมื่อ สามสี่ เดือนก่อนเนี่ยเราก็ implement private cloud computing ในบริษัทของเรานะครับ เป็นเป็นเป็นระบบเล็กๆ ทดลองใช้ก่อนที่จะขยายต่อนะครับ อันนี้ก็คือ repeat หน้าตะกี้นี้นะครับ ก็ description คร่าวๆ ระบบเทคโนโลยีใหม่ของคลังสินค้า cargo นะครับ ก็คือจะหามา replace ระบบเก่า ซึ่งมันควรจะใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ e-collaboration e-document knowledge management Unified Communication Corporate เอส เอ พี Enterprise System Bus โอ ดี เอส Operation Data Store นะครับ ก็เกี่ยวกับการเก็บ Data ที่แลกเปลี่ยนกันระหว่าง System ทั้งภายในภายนอกนะครับ การบินไทยเนี่ยติดต่อกับระบบภายนอกเนี่ยเป็นร้อย เพราะว่าเวลาเราไปสำรองที่นั่งผู้โดยสารที่ออฟฟิศการบินไทย สมมุติจะบินไปบราซิล เราไม่ได้บินไปบราซิล แต่ระบบของเราเนี่ยจะจะอัตโนมัติส่งข้อมูลไปให้พันธมิตร อาจจะเป็น ยู เอ เป็น Delta ที่บินไปบราซิลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อมต่อเยอะแยะไปหมด Cloud Computing ก็เรา implement private cloud เป็น ไอ เอ เอส Data Warehouse เรามีข้อมูลมากมายมหาศาล ซึ่งมันกระจัดกระจายอยู่ เราพยายามจะหาทางรวบรวมมาอยู่ที่เดียวกัน เพื่อ support ฝ่ายบริหารทางด้านข้อมูลนะครับ อันนี้ระบบสำรองที่นั่ง ที เอส ซี พี Thai Star Common Platform โอเค อันนั้นคือโครงการสำคัญที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้ ทีนี้ระบบในบริษัทการบินไทยนะครับ โอเค เขาบอกว่าหมดเวลาแล้ว จะจริงๆจริงๆผมจบแล้ว แต่ว่าไหนๆเตรียมมาแล้วจะฉายให้ดูนะ ระบบที่ใช้สนับสนุนการบินนะครับ ก็คือ เรามีระบบมากมายให้บริการผู้โดยสาร ให้บริการ cargo cargo อยู่ใต้ท้องเครื่องบินนะครับ ให้บริการนักบิน Automatic Flight Planning System ก่อนจะไปบินเนี่ยเราต้องวางแผนก่อนว่าจะบินอย่างไร Operation Control กับ Aircraft Maintenance เราจะมีระบบติดตามว่าเครื่องบิน status ของเครื่องบินแต่ละลำเนี่ยกำลังบินอยู่ที่ไหน หรือว่าสีแดงนั่นอยู่ในโรงซ่อมกำลังตรวจเช็คนะครับ อากาศก่อนไปเนี่ยก็ต้อง brief นักบินว่าเส้นทางที่บินไปเนี่ยถ้ามีพายุก็อย่าไปหลบอ้อมอะไรทำนองนั้นนะครับ ลูกเรือเราก็มีระบบ brief ให้เขาว่า เที่ยวบินนี้เนี่ยมีผู้โดยสารพิเศษไหมมีอาหารพิเศษไหมมี วี ไอ พี ไหมอะไรเนี่ยก็ก็ เดี๋ยวนี้เนี่ยดูจากมือถือก็ได้นะครับ อันนี้คือ อันนี้ระบบสื่อสารกับระหว่างเครื่องบินกับภาคพื้นดินนะครับ ตัวนั้นคือส่วนของการปฏิบัติการ ส่วนของผู้โดยสารนะครับ ส่วนของลูกค้าเราก็มี อี แอนด์ เอ็ม Service นะครับ ใช้มือถือใช้อินเทอร์เน็ต อันนี้ iPad นะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วไม่สวยเท่านี้ เอารูปเครื่องบินมาแทนเลยไม่สวย แล้วก็ระบบสำหรับพนักงาน เราก็พยายามจะไปเป็น paperless นะครับ ไม่ว่าจะสลิปเงินเดือน การขอหนังสือรับรองใบลาอะไรทั้งหลายแหละ ปิดท้ายด้วย สามแปดศูนย์ อีกครั้งหนึ่งตัวใหญ่ น่านั่งนะครับ
เตรียมเอาแก้วน้ำออกมาฉันพูดเอง ค่ะ